RMUT Talk
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk นะคะ เจอกันทุกวันจันทร์อังคารค่ะ ช่วงเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีค่ะ เจอกันเช่นเคยนะคะดิฉันอาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ ข่าวสารของเราในวันนี้ค่ะ เป็นการจัดอบรมนะคะ โดยทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.ค่ะ ร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรภาคเอกชน จัดอบรมในหลักสูตรการพัฒนาปัจจัยในการผลิตไม้ดอกคุณภาพสูงนะคะ ซึ่งเป็นการอบรมที่ฟรีตลอดหลักสูตรค่ะ วันนี้จะมาคุยกันรายละเอียดของหลักสูตรนี้นะคะ แล้วก็ระยะเวลาของการอบรมรวมไปถึงประโยชน์แน่นอนนะคะสำหรับใครที่เข้าร่วมอบรมนี้จะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะคะต้อนรับในสายกับเราค่ะดร.ณัฐพงศ์ จันจุฬานักวิจัยศูนย์เชี่ยวชาญเกษตรสร้างสรรค์สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐพงศ์คะ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
ค่ะ วันนี้มาคุยกันนะคะเป็นการจัดงานที่ทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรของภาคเอกชนเองนะคะเป็นการจัดหลักสูตรการพัฒนาปัจจัยในการผลิตไม้ดอกคุณภาพสูงซึ่งจะมีขึ้นนะคะ1 5 และ 6 มีนาคมนี้นะคะก่อนอื่นค่ะต้องเรียนถามก่อนนะคะว่าที่มาค่ะของการที่เรามีการอบรมหลักสูตรนี้ค่ะเรามีวัตถุประสงค์ของการจัดยังไงบ้างค่ะ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานนะครับ ก็คือจริงแล้วเนี่ย ววเนี่ยเป็นหน่วยหลักๆนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ที่เรามีประสบการณ์มาระยะเวลาเป็นยาวนานนะครับ แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับเอกชนต่างๆเนี่ยเป็นระยะเวลานานด้วยนะครับ แล้วก็เอกชนเนี่ยที่มาร่วมกับเราเนี่ยตอนนี้ก็คือมีหลายหลายภาคส่วนนะครับ แล้วก็อยากจะถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งหมดที่มาจากงานวิจัยงานทดลองต่างๆของววเองร่วมกับของเครือข่ายพันธมิตรของเราครับ ให้กับเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยได้รับการถ่ายทอดนะครับ อย่างถูกต้องโดยการใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับ ในการนำมาใช้ในกระบวนการพัฒนากระบวนการผลิตของไม้ดอกไม้ประดับต่อไปครับผม
ค่ะถ้าจะให้เล่าสักหน่อยค่ะในปัจจุบันนี้เองค่ะในประเทศไทยเราเนี่ยในเรื่องของ ไม้ดอกเป็นยังไงบ้างอะคะตลาดของไม้ดอกหรือว่าถ้าไปในฝั่งของเกษตรอะค่ะเรื่องของวิวัฒนาการเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตไม้ดอกของบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะ
ถ้ามองถึงไม้ดอกนะครับ ทุกคนเนี่ยจะนึกถึงกล้วยไม้ใช่ไหมครับ ว่าเป็นไม้ดอกอันดับหนึ่งของบ้านเราที่ส่งออกด้วยนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีไม้ตัวอื่นที่เรายังเขาเรียกว่าให้ความสำคัญน้อยอยู่นะครับ อย่างเช่นกลุ่มของดาวเรืองเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มของกระเจียวปทุมมานะครับ แล้วกลุ่มของเบญจมาศนะครับ จริงแล้วเนี่ยพวกนี้เนี่ยเป็นไม้ดอกที่ทำมูลค่าเนี่ยรองจากกล้วยไม้ของบ้านเรานะครับ
อืม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราเนี่ยผลิตไม้พวกนี้ครับ โดยเฉพาะเบญจมาศเนี่ยทางภาคเหนือเป็นหลักนะครับ แต่ว่าดาวเรืองเนี่ยเราจะมองว่าเป็นพืชหลังนา แต่จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นพืชที่เสริมระหว่างเขาเรียกว่าเป็นพืชที่เสริมรายได้นะครับณตอนนี้คือ
ค่ะ
ก่อนที่มันอ้อยอะไรพวกนี้ครับจะมา ได้รับรายได้ในช่วงที่ประมาณ1ปีนะครับเพราะฉะนั้นคือดาวเรืองเนี่ยก็จะได้ก่อนนะครับเพราะว่าได้เงินก่อนในช่วงของครอบที่เขาอายุสั้นอย่างนี้ครับอันนี้คือ
ค่ะ
ไม้หลักๆที่เราดูแลอยู่นะครับแล้วก็เราทำงานวิจัยด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวนึงก็คือปทุมมานะครับจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยส่งออกแทบจะเป็นอันดับ2นะครับรองจากกล้วยไม้นะครับแต่ว่าเรายังไม่มีข้อมูลที่เด่นชัดมากนะครับแต่ว่าเกษตรกรเราเนี่ยสามารถที่จะผลิตหัวพันธุ์แล้วก็ส่งหัวพันธุ์เนี่ยออกไปยังต่างประเทศได้เป็นเบอร์ต้นๆของโลกนะครับอันนี้คือของบ้านเรานะครับตรงส่วนนี้ครับ
ค่ะถ้ามองในต้องเรียกว่าอย่างที่เมื่อสักครู่นะคะทางด้านของคุณณัฐพงศ์แนะนำก็คือจริงๆแล้วเนี่ยกล้วยไม้คืออันดับหนึ่งในการผลิตไม้ดอกของประเทศไทยนะคะในทั้งการขายแล้วก็ในการส่งออกด้วยนะคะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นในกลุ่มของดาวเรืองหรือว่าปทุมมาแต่ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของต้องเรียกว่าเป็นด้านลบของการผลิตตอนนี้นะคะที่เราจะมองในมุมที่ว่าเอ๊ะการเข้ามาร่วมการพัฒนาตรงนี้การอบรมนี้นะคะจะช่วยในการพัฒนาได้แต่ถ้าหากว่าถามว่าตอนนี้เองนะคะในเกษตรกรปัญหาที่พบค่ะส่วนใหญ่ของการผลิตไม้ดอกของพวกเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ใช่ ส่วนใหญ่ที่เราเจอนะครับทั้งหมดเลยที่ดูแลเกษตรกรมาคืออันดับแรกก็คือเรื่องของดินนะครับคือการใช้ดินของเกษตรกรเนี่ยยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควรนะครับก็คือใช้เคมีล้วนๆนะครับตอนนี้ในการผลิตไม้ดอกไม้ประดับนะครับยังไม่มีการปรับปรุงบำรุงดินนะครับมันจะส่งผลต่อ
ค่ะ ค่ะ
จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะครับซึ่งจุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวการที่ช่วยในการย่อยปุ๋ยปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยมันมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอันนี้สิ่งที่เราขาดหายไปณปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็อันดับ2ก็คือในเรื่องของการใช้สารเคมีนะครับเกษตรกรเนี่ยยังใช้สารเคมีไม่ถูกต้องนะครับปัจจุบันที่เราเจอก็คือเราเจอเชื้อที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับคือไม่ตอบสนองต่อยาในแปลงปลูกนะตอนนี้นะครับเราก็เลยวิจัยขึ้นมาก็คือใช้ยาที่มีอยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับว่าตัวไหนเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับสำหรับพืชตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทีนี้
ค่ะ อืม
ก็มีผลการทดลองนะครับแล้วก็เกษตรกรเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปปรับแล้วก็ใช้ได้เลยอย่างถูกต้องนะครับก็คือกลุ่มของยาที่เกษตรกรใช้ครับอาจจะซ้ำกันแต่ว่าโดยที่ไม่รู้ว่าใช้กันซ้ำแบบไหนนะครับรอบนี้เนี่ยเราจะให้ดูในเรื่องของการใช้ยาว่าใช้ยังไงด้วยนะครับแล้วก็ควรจะสลับกลุ่มแบบไหนอันนี้จะมีอาจารย์จากนักโรคพืชนะครับกับกีตะนะครับจะมาช่วยเราในการจัดอบรมในครั้งนี้ด้วยครับ
อืม อืม
partner ของเราอีกทีมหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าถามเป็นความรู้
ปัญหาหลัก 2ส่วนเลยใช่ครับปัญหาหลัก 2ส่วนเลยนะครับตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะถ้าถามเป็นความรู้เองในส่วนของทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเนี่ยภารกิจอย่างที่เมื่อสักครู่เนี่ยพอถามถึงเรื่องของการผลิตไม้ดอกเองเนี่ยทางด้านของคุณณัฐพงศ์ก็บอกว่าโอ้เรามีปัญหาเกิดขึ้นนั่นแสดงว่าทางสถาบันเองเนี่ยเราดูแลในคาบเกี่ยวยังไงบ้างอะคะในนโยบายต่างๆในภาพรวมของที่นี่อะค่ะ
ของววเองจะดูตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปถึงปลายน้ำเลยนะครับต้นน้ำเนี่ยเช่นในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์นะครับให้ทนโรคทนแมลงนะครับทนกับสภาวะอากาศที่แปรปรวนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ววทำอยู่ณปัจจุบันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพของผลผลิตนะครับจากเดิมเนี่ยอาจจะใช้ผลผลิตแค่แบบ
ค่ะ
ไม่ถึง 100% นะครับก็ให้ได้มากกว่าเดิมนะครับเช่นสมมติว่าดาวเรืองเนี่ยเราตัดเกษตรกรเนี่ยอาจจะตัดได้ที่ประมาณ5มีดนะครับที่เราก็สามารถปรับปรุงกระบวนการเนี่ยให้ได้เป็น10มีดเพราะฉะนั้นคือปลูกครั้งเดียวเนี่ยรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวอันนี้กลไกที่ววทำนะครับแล้วก็วิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายปุ๊บก็คือกลุ่มไหนที่พร้อมนะครับที่จะไปต่อในเรื่องของการแปรรูปในการพัฒนาในรูปของสารสกัดต่างๆจากดอกไม้นะครับหรือว่ายกระดับขึ้นมาอีกในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นเวชสำอางนะครับววก็มีโรงงานที่จะให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยครับเข้ามาใช้โรงงานของเราในการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์หรือว่า
ค่ะ
Product กับนักวิจัยของววได้เลยนะครับนั่นหมายความว่าทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ววครับ
ค่ะ นะคะโอ้โหทางววเองดูแลนะคะในด้านนี้นะแล้วก็มีการชี้แนะอย่างเมื่อสักครู่บอกว่านี่คือข้อเสียหนึ่งนะคะนั่นคือบางทีเราใช้ในเรื่องของการแบบเสริมนะคะการปลูกแต่ว่าเราไม่รู้ว่าสารเคมีที่ใช้เนี่ยมันมีเรื่องของความซ้ำซ้อนนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดไม่เห็นผลเกิดขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยนั่นก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ทำให้เกิดที่มาวันนี้เนี่ยหลักสูตรของการพัฒนาปัจจัยในการผลิตไม้ดอกคุณภาพสูงซึ่งอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะก็บอกว่าทางด้านของเครือข่ายพันธมิตรเองเนี่ยที่จะมาร่วมกันนะคะมีทั้งทางโฮมซีดเมล็ดพันธุ์ตราบ้านนะคะแล้วก็บริษัทสยามคูโบต้าแล้วก็ทางส่วนของววเองในแต่ละหน่วยงานเรามีการแบ่งภารกิจในงานนี้ในการอบรมนี้ยังไงบ้างคะ
ส่วนของบริษัทโฮมซีดนะครับเขาจะเอ่ยถึงในเรื่องของเขาเรียกว่าเรื่องของสายพันธุ์ดาวเรืองนะครับที่เหมาะสมสำหรับแต่ละพื้นที่นะครับแล้วก็สายพันธุ์ต่างๆที่เป็นที่ต้องการของตลาดแต่ละพื้นที่นะครับอันนี้คือลักษณะของดาวเรืองตาบ้านนะครับที่เขาจะ
ค่ะ
มาบรรยายให้เราฟังในวันนี้ว่าในวันที่5
อืม
6 แล้วก็7นะครับแล้วก็
อืมค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของบริษัทคูโบต้านะครับคูโบต้าเนี่ยดำเนินการในเรื่องของการใช้เครื่องจักรในการลดต้นทุนในการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เครื่องจักรกลในการปลูกนะครับในการไถก่อนปลูกนะครับแล้วก็ในการยกร่องต่างๆเพื่อผลิตไม้ดอกณปัจจุบันนี้นะครับที่ทำร่วมกับววนะครับในวันนั้นเนี่ยเราจะเห็นกระบวนการทั้งหมดนะครับโดยที่ใช้กำลังคนเนี่ยน้อยที่สุดนะครับในการผลิตดอกไม้สักหนึ่งชนิดนะครับอันนี้คือทีมคูโบต้าที่จะมาสนับสนุนเรานะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยก็จะมีการ ได้ลองขับเครื่องจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถเองนะครับรถปลูกเองนะครับในวันนั้นแล้วก็น่าจะนะครับมีเครื่องที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวของหัวพันธุ์ปทุมมาให้ลองใช้ด้วยนะครับในวันนั้นเพราะตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในระหว่างการทดลองอยู่นะครับแต่คิดว่าน่าจะทันกับการจัดอบรมพอดีนะครับเพราะว่าปทุมมาเนี่ยเราเพิ่งเริ่มเก็บเกี่ยวไปช่วงประมาณต้นเดือนมกราครับแล้วก็แล้วเสร็จในประมาณเมษา นะครับฉะนั้นคือจะทันการจัดอบรมพอดีครับที่จะยกเครื่องนะครับจากเชียงใหม่เนี่ยมาให้เราลองใช้กันที่สถานีวิจัยลำตะคองครับผม
ค่ะนะคะสถานที่ค่ะสำหรับสถานีวิจัยลำตะคองนะคะที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าที่โคราชทำไมเราเลือกที่นี่ล่ะคะเป็นสถานที่ในการที่เราจะมีการอบรมในครั้งนี้อะค่ะ
ตรงบริเวณนั้นเป็นศูนย์วิจัยหลักของววเลยครับที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าตรงนั้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เป็นแปลงทดลองด้วยนะครับเป็นแปลงที่วิจัยและพัฒนาด้วยแล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ตรงนั้นด้วยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักสถานีวิจัยลำตะคองของเราว่าบทบาทหน้าที่อะไรบ้างนะครับเราก็เลยไปลองทำแปลงทดลองตรงนั้นด้วยนะครับให้กับภาคเกษตรกรรมเนี่ยได้เห็นว่า
ค่ะ
ววเนี่ยมีอะไรอยู่ตรงนั้นบ้างนะครับจริงแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเรามีทั้งศูนย์ปุ๋ยนะครับศูนย์ที่ผลิตทั้งตัวจุลินทรีย์เองนะครับตัวที่
ค่ะ
ผลิตวัสดุปลูกเองนะครับแล้วก็แปลงทดลองต่างๆเนี่ยอยู่ที่นั่นด้วยนะครับถือว่าตรงนั้นเนี่ยครบวงจรทั้งหมดนะครับในการเห็นภาพรวมทั้งหมดที่ เกิดการผลิตดอกไม้หนึ่งชนิดพวกนี้นะครับผม
ค่ะคนที่จะเข้าร่วมได้ค่ะเรามีการกำหนดไหมคะว่าจะต้องเป็นเกษตรกรที่มีการปลูกเพาะปลูกอยู่แล้วไหมคะหรือว่าบุคคลทั่วไปที่อาจจะมีความสนใจตรงนี้อะค่ะ
อันนี้เราไม่ได้กำหนดครับก็คือแบบว่าสามารถเข้าได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ทุกอาชีพครับหรือว่าผู้ที่สนใจทั้งหมดนะครับคืออยากให้มาร่วมเปลี่ยนแปลงกระบวนการปลูกดอกไม้ด้วยกันนะครับแล้วก็อยากให้มารับรู้ก็คือในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆที่ถูกต้องโดยการผ่านกระบวนการวิจัยและพัฒนาวิเคราะห์ทดสอบมาแล้วนะครับคืออยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ได้ทั้งหมดนะครับ ได้เลยนะครับก็คือไม่ได้จำกัดนะครับว่าเป็นกลุ่มไหนนะครับผมได้หมดเลยทุกเพศทุกวัยครับผม
ค่ะซึ่งสถานที่นะคะคุณผู้ฟังค่ะก็คือที่สถานีวิจัยลำตะคองที่จังหวัดนครราชสีมานะคะส่วนการอบรมค่ะมีวันที่1ใช่ไหมคะแล้วก็5แล้วก็6มีนาคม ใช่ไหมคะ
มาไม่ใช่ครับขออภัยครับก็คือ5 6แล้วก็7ครับตัวเลขในโปสเตอร์อาจจะไม่ชัดครับใช่
โอ้ ขออภัยค่ะเป็น
5 6 และ7 3วันใช่ครับ
5 6และ 7 3วันนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับสามารถเลือกได้1วันได้เลยครับใครสะดวกวันไหนมาวันนั้นได้เลยครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าในวันที่5และ6เองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองนะคะแล้วก็การเพาะปลูกใช่ไหมคะส่วนในวันที่ 7 เหมือนจะเป็นเรื่องของการบรรยายเกี่ยวกับปทุมมานะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะในส่วนนี้เองเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าถ้าเป็นปทุมมาก็จะมีแค่วันเดียวใช่ไหมคะในวันที่7ค่ะ
ใช่ครับปทุมมามีวันเดียวครับผม
ค่ะทีนี้เนี่ยนะคะในสำหรับใครที่อาจจะสนใจในทั้งดาวเรืองแล้วก็ปทุมมาก็คือต้องเข้า ตามกำหนดวันที่เรามีการกำหนดนะคะ
ใช่ครับผมได้ครับก็คือมา5กับ6ได้เลยเผื่อใครจะค้างคืนหรือว่าพักปากช่องก่อนเที่ยวปากช่องก่อนก็ได้เลยครับผม
ค่ะสำหรับการอบรมค่ะใน 3 วันด้วยกันนะคะ 5 6 และ 7 มีนาคมเนี่ยนะคะ เริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ตั้งแต่9โมงครับจนถึงประมาณ5โมงเย็นครับถ้ามีคำถามข้อสงสัยหรือว่าทุกคนยังติดใจอยู่ก็สามารถต่อจนถึงค่ำได้เลยครับก่อนจะแยกย้ายกันได้เลยแต่ว่ากำหนดการจริงแล้วคือประมาณ9โมงถึง5โมงเย็นครับผม
ค่ะ ทีนี้เนี่ยจะต้องเตรียมการอะไรไปไหมคะ หรือว่าที่นี่มีครบทุกอย่างเลยค่ะ
มีครบให้ทุกอย่างครับอาหารเครื่องดื่มจัดไว้ให้หมดนะครับมาแต่ตัวได้เลยนะครับเอกสารก็แจกฟรีทั้งหมดนะครับเมล็ดพันธุ์ต่างๆก็มีให้ในวันอบรมทั้งหมดนะครับที่จะไปทดลองปลูกกันนะครับผม
ค่ะ ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือน่าจะลุ้นรับปทุมมาพันธุ์ใหม่นะคะ อันนี้คือยังไงอะคะต่างจากพันธุ์ปกติที่เรามียังไงอะคะ
ใช่ครับ พันธุ์ใหม่ที่ววปรับปรุงพันธุ์ขึ้นนะครับตอนนี้คือยังไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ได้มีในท้องตลาดนะครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่เริ่มต้นที่ได้มาเขาเรียกว่าที่ปรับปรุงพันธุ์และมีความสวยงามตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วทีนี้เกษตรกรหลายๆท่านที่มาเยี่ยมชมววนะครับเกิดความสนใจแต่ว่าเราก็ไม่ได้หวงครับก็เลยอ่ะโอเคงานนี้แหละเป็นฤกษ์ดีที่จะใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
มอบให้กับเกษตรกรในวันจัดอบรมอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวจะมีวันนั้นเลยนะครับในตัวใหม่ต่างๆก็คือตัวนี้นะครับต่างกันยังไงก็คือดอกจะมีลักษณะสีลายนะครับและคล้ายๆกับลายของเสือ
อืม ค่ะ
นะครับก็คือเป็นดอกขนาดเล็กนะครับแล้วก็ก้านยาวนะครับแล้วก็ออกดอกดกนะครับสามารถออกดอกได้ตั้งแต่ต้นเล็กนะครับก็คือต้นตั้งแต่การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเลยนะครับเพราะนั้นออกปลูกปุ๊บเนี่ยในปีเดียวเขาสามารถมีดอกให้ได้เลยนะครับแล้วก็แตกกอเก่งครับอันนี้คุณสมบัติของเขานะครับที่เราจะมอบให้กับ
อืมค่ะ
ทุกๆคนได้ลุ้นกันในวันที่ประชุมอบรมนะครับ
ค่ะงั้นก็แสดงว่าเรายังไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่ว่าใครที่มีโอกาสไปที่ลำตะคองก็จะได้เห็นหน้าตาของเจ้าปทุมมาพันธุ์ใหม่ตัวนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะถ้ามองในมุมของดร.ณัฐพงศ์เองณปัจจุบันนี้นะคะต้องเรียนถามว่า เราทำอบรมในเรื่องของการผลิตนะคะไม้ดอกคุณภาพสูงถ้ามองในมุมที่ว่าตลาดของการเติบโตอะค่ะของเกษตรกรที่จะปลูกไม้ดอกเองแล้วก็มองในระยะถัดไปว่าเอ๊ะการมาอบรมเนี้ยมันจะช่วยเสริมศักยภาพอะค่ะถ้าย้อนกลับไปตอนนี้ตลาดไม้ดอกของประเทศไทยเรามันจะสามารถเติบโตเพิ่มขึ้นอีกได้ไหมคะ
ตอนนี้ตลาดกำลังเติบโตนะครับในเรื่องของไม้ดอกก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นณปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ยสิ่งที่เติบโตในวงการไม้ดอกคือธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับที่ท่องเที่ยวไปในแปลงดอกไม้เอ่ยในแปลงต่างๆเอ่ยแล้วก็ใช้ในกิจการของธุรกิจโรงแรมต่างๆนะครับพวกกลุ่มสปาเอ่ยนะครับอันนี้แหละคือกลุ่มของดอกไม้ที่มันจะค่อยๆโตขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่โตขึ้นสำหรับดอกไม้ก็คือกลุ่มของ wellness นะครับก็คือในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆใช้ดอกไม้ในกลุ่มของสปาในรูปของสารสกัดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ค่อยๆเติบโตขึ้นในปีนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมองเห็นว่าดอกไม้หลายๆตัวครับมันจะถูกทิ้งไปหรือว่าไถกลบไปเฉยๆนะครับแต่สิ่งที่มันยังเหลืออยู่อาจจะเป็นดอกตอนปลายหรือดอกที่
อืม
คนไม่ต้องการแล้วนะครับมันสามารถที่จะนำมาทำเป็นสารสกัดได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่วว.ยังมองเห็นภาพตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากจะให้มาส่งต่อด้วยกันก็คือหมายความว่าเอ้ยใครมีอะไรให้มาแชร์ริ่งด้วยกันนะครับวว.พร้อมที่จะพัฒนากลุ่มของเกษตรกรเนี่ยด้วยกันนะครับผมตรงส่วนนี้ครับ
อืม ค่ะถ้าถามเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะคุณณัฐพงศ์ค่ะในแต่ละพื้นที่เองเนี่ยมันในกล้าไม้ต่างๆของไม้ดอกเนี่ยมันสามารถที่จะปลูกได้ไหมคะหรือว่าในแต่สถานที่มันต้องแตกต่างกันนะคะ
ตอนนี้ที่ปลูกได้ทั่วประเทศไทยนะครับก็คือหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มดาวเรืองนะครับจะเป็นไม้ชนิดแรกที่อยากให้ทุกคนได้ลองปลูกนะครับก็คือไม้ที่ง่ายที่สุดถ้าใครจะเริ่มต้นนะครับและตัวที่สองรองลงมาก็คือเป็นกลุ่มของปทุมมานะครับที่สามารถปลูกได้ทุก ภาคของประเทศไทยนะตอนนี้นะครับแต่ส่วนเบญจมาศพีคอกมาการเล็ตเนี่ยครับคือสามารถที่จะปลูกได้ในโซนของภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะครับสองส่วนนะครับส่วนภาคใต้เนี่ยเราจะได้แค่บางพื้นที่นะครับถ้าเบญจมาศคือจะได้ในเรื่องของจังหวัดยะลาเองเบตงตรงเนี้ยที่อากาศค่อนข้างจะหนาวหน่อยนะครับแต่ภาคอื่นเนี่ยที่มีฝนเยอะฝนชุกเนี่ยถ้าไม่มีหลังคาก็อาจจะยากหน่อยนะครับสำหรับเบญจมาศนะครับแต่ถามว่าปลูกได้ไหมก็ปลูกได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีโรงเรือนให้เขาได้พักหน่อยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะแน่นอนนะคะว่า อย่างพื้นฐานเลยอย่างเมื่อสักครู่คุณณัฐพงษ์แนะนำก็คือดาวเรืองแล้วก็ปทุมมาซึ่งในการอบรมนี้นะคะหลักสูตรนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกทั้งดาวเรืองแล้วก็ปทุมมาก่อนนะคะแล้วก็ใครที่อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมใช่ไหมคะไปถามในงานนี้ได้นะคะในการพบกับผู้เชี่ยวชาญของทางวว.เองนะคะก็ไปขอรับคำแนะนำกันเพิ่มเติมนะคะทีนี้ค่ะถ้าจะสอบถามในเรื่องของสถานที่นะคะการอบรมก็คือสถานีวิจัยลำตะคองเองค่ะบางท่านเองจะมองว่าการเดินทางไปที่นี่เนี่ยมันจะต้องมีที่พักอะไรต่างๆการอำนวยความสะดวกตรงนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะอยากให้เล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ที่พักลำตะคองมีอยู่ครับก็คือภายในสถานีก็จะมีที่พักรับรองนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่พอสำหรับทุกคนนะครับก็
ค่ะ
จริงๆแล้วเป้าหมายเราเนี่ยเราอยากจะให้พักรอบๆสถานีหรือว่าแถวปากช่องหรือว่าแถวพื้นที่ที่จังหวัดนครราชสีมาตรงนั้นด้วยนะครับเพื่อให้เงินหรือว่างบอะไรพวกนี้ครับก็คือการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นด้วยนะครับที่เราจะ
อืม
เชื่อมโยงกันนะตรงนี้นะครับแต่ว่าสถานีวิจัยลำตะคองเนี่ยเรามีห้องอยู่ประมาณ50ห้องนะครับแต่คิดว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนสมัครเข้ามาเยอะแล้วนะครับตอนนี้คือเกือบ200คนแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับที่สมัครเข้ามานะครับคิดว่า สถานีเนี่ยน่าจะรองรับไม่พอสำหรับการพักนะครับคิดว่ารอบๆนอกของสถานีวิจัยลำตะคองริมเขื่อนลำตะคองเนี่ยคาดว่าน่าจะมีที่พักให้กับทุกท่านนะครับแต่ว่าถ้าในเรื่องของรถนะครับแนะนำนะครับก็คืออาจจะเป็นรถส่วนตัวเพราะว่าสถานีเนี่ยสามารถรองรับได้เกือบ 2,000 คันนะครับที่ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้ามาจัดอบรมได้หรือว่ามาร่วมอบรมตรงนี้นะครับก็คือแนะนำเป็นรถส่วนตัวมากกว่านะครับเพราะว่า
อืม
เราจะติดเส้นถนนมิตรภาพเลยนะครับไปไม่ยากนะครับ
นะคะใครที่เดินทางไปทางภาคอีสานนะคะไปทางภาคเหนือเชื่อว่าน่าจะได้ผ่านเส้นนี้กันอยู่เหมือนกันนะคะที่เส้นของลำตะคองนะคะในการอบรมนี้นะคะ3วันค่ะเรามีจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมไหมคะว่ารับมากที่สุดกี่ท่านนะคะ
ตอนนี้ทุกวันคือรับมากสุดตอนนี้200ท่านครับก็คือในห้องเดิมที่เราจัดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าความต้องการเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะขยายห้องเพิ่มได้นะครับก็คือแม็กซิมัมคือประมาณ300คนนะครับต่อวันนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเราเปิดรับแค่วันละประมาณ200คนครับผม
นะคะ วันละ 200 คน แล้วก็ตอนนี้เปิดอบรมใน 3 วันด้วยกันนะคะ ค่ะ แล้วก็รับสมัครถึงวันที่
ใช่ครับผม
28 กุมภาพันธ์เหรอคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ ก็เพื่อจะได้มีช่วงเวลาในการเตรียมการใช่ไหมคะ ตรงนี้
ใช่ครับเตรียมการเตรียมเมล็ดพันธุ์ให้นะครับวัสดุปลูกหรือว่าหัวพันธุ์เองนะครับคือเราขอเวลาเตรียมให้กับเกษตรกรด้วยนะครับจริงๆก็เตรียมไว้เบื้องต้นแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกินนะครับหรือว่าคนมาเกินเนี่ยเราจะเตรียมเพิ่มให้นะครับอันนี้คือไม่ต้องกังวลนะครับหลายๆคนเนี่ยทักแชทมาว่าเฮ้ยมีเหลือไหมทันไหมอะไรครับยังไงก็ทันนะครับอันนี้เราได้เตรียมการได้หมดแล้วนะครับอยากให้ทุกคนมาร่วมอบรมด้วยกันนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ นอกจากการอบรมนี้ค่ะ กิจกรรมอื่นล่ะคะ ของทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมในหลังจากนี้ไหมคะ
หลังจากนี้มีครับก็คือประมาณช่วงปลายปีนะครับเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตเกี่ยวกับดอกไม้
โอ้ค่ะ
นะครับที่สถานีวิจัยลำตะคองนะครับก็คือจะอยู่ในช่วงประมาณเกือบเขาเรียกว่ายังไม่ได้กำหนดวันนะครับจะอยู่ในช่วงของประมาณหลังวันที่10นะครับที่เราจะจัดกันหรือว่าหลังที่ทุกคนหยุดยาวกันไปพักผ่อนมาแล้วนะครับก็คือเราจะเป็นการใช้ประโยชน์จากดอกไม้จากการวิจัยทั้งหมดนะครับเพื่อจะตอบโจทย์สังคมก็คือหมายความว่านำดอกไม้เนี่ยมาใช้ในงานคอนเสิร์ตต่างๆในการตกแต่งต่างๆนะครับหรือว่านำดอกไม้เนี่ยมาใช้ประโยชน์หรือว่าเพิ่มมูลค่ามากขึ้นนะครับเราก็จะจัด 2วันครับน่าจะเป็นประมาณวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้กำหนดวันกันแต่ว่าที่แน่ๆคือเป็นช่วงของเดือนธันวาคม
อืมค่ะ อืม
นะครับผม
ค่ะอากาศกำลังดีนะคะช่วงเดือนธันวาค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะในท้ายนี้นะคะอยากให้ทางด้านของดร.ณัฐพงศ์ค่ะต้องเรียกว่าเชิญชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าร่วมอบรมนี้ค่ะหลักสูตรการพัฒนาปัจจัยในการผลิตไม้ดอกคุณภาพสูงนะคะไปอบรมในครั้งนี้เราจะได้ upskill อะไรนะได้ประโยชน์อะไรจากงานนี้แล้วก็รวมไปถึงช่องทางในการติดตามข้อมูลของหลักสูตรค่ะ
ได้ครับผมก็สำหรับการอบรมนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมอบรมนะครับมีทั้งอบรมเชิงบรรยายและก็ปฏิบัติการนะครับซึ่งครึ่งเช้าเนี่ยเราจะเป็นบรรยายห้องใหญ่นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยเราจะเป็นการปฏิบัติการแบบกลุ่มย่อยๆนะครับแล้วก็วิธีการวนฐานนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสกับกระบวนการทั้งหมดก่อนการผลิตดอกไม้ของเรานะครับแล้วทีนี้นะครับสามารถที่จะลงทะเบียนหรือว่าติดตามของเราเนี่ยได้ในเพจสถานีวิจัยลำตะคองนะครับแล้วก็เพจของววนะครับศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมเกษตรสร้างสรรค์นะครับหรือว่าเพจของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทย นะครับได้เลยนะครับแล้วก็สามารถทักแชทนะครับจะมีแอดมินเนี่ยคอยตอบนะครับหรือว่าคอยสอบถามได้เลยนะครับบางคนลงทะเบียนไม่สำเร็จเลยครับก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยตอบคำถามแล้วก็ส่งลิงก์ให้เป็นการส่วนตัวนะครับก็โอกาสนี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับไม่ได้จำกัดนะครับว่าเพศไหนนะครับหรือว่าอายุเท่าไหร่นะครับก็ทุกคนเนี่ยสามารถมาเติมเต็มความรู้ด้วยกันนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตดอกไม้ไปด้วยกันนะครับเพื่อให้ดอกไม้เราเนี่ยเติบโตและสวยงามไปด้วยกันนะครับผมก็เรียนเชิญทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะก็เจอกันนะคะในวันที่ 5-7 มีนาคมนี้นะคะกับสถานีวิจัยลำตะคองจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะดร.ณัฐพงษ์ จันจุฬานักวิจัยศูนย์เชี่ยวชาญเกษตรสร้างสรรค์สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะที่มาพูดคุยกันแล้วก็แนะนำค่ะการอบรมนะคะหลักสูตรการพัฒนาปัจจัยในการผลิตไม้ดอกคุณภาพสูงนะคะซึ่งอบรมฟรีตลอดงานเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะคุณณัฐพงษ์ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่พอพูดถึงเรื่องของการผลิตไม้ดอกคุณภาพสูงบางท่านอาจจะมองภาพว่าเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องของการเกษตรนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเรียกว่า เป็นเกษตรกรนะคะเป็นผู้ปลูกหรือว่าเป็นคนที่ชอบการปลูกไม้ดอกนะคะหรือว่าอาจจะไม่ได้มีความรู้ในด้านนี้เลยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะกิจกรรมนี้ค่ะในการพัฒนาปัจจัยในการผลิตไม้ดอกคุณภาพสูงนะคะ 5-7 มีนาคมนี้ที่สถานีวิจัยลำตะคองจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นตัวเลือกที่ฉันมองว่าน่าสนใจนะเราจะได้เรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะได้เลือกการใช้ปุ๋ยใช้ดินให้ถูกเพราะบางทีเราเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเลือกไปเนี่ยนะคะการบำรุงปุ๋ยมันถูกต้องไหมถ้าใส่ตัวนี้ตัวนี้ไปเจอกันแล้วมันเห็นผลหรือไม่นะคะทำไมดอกมันถึงเล็กทำไมดอกมันถึงแกลนนะคะงานนี้ค่ะเราจะได้หาคำตอบกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามข้อมูลนะคะการอบรมนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะเราก็ไปลงทะเบียนนะคะในการเข้าร่วมวันละ200ท่านแต่ว่าถ้ามากกว่านั้นก็อาจจะมีการขยายเพิ่มนะคะที่ทาง Facebook ค่ะของสถานีวิจัยลำตะคองนะคะหรือว่าไปที่ Facebook ของศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมเกษตรสร้างสรรค์ได้เลยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของเราในวันนี้ค่ะกับรายการ RMUT Talk นะคะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ